ปลูกมะเขือยาวแบบอินทรีย์ 1 กระถางก็ได้ผลผลิตมากมายมาทำกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาปลูกมะเขือนะครับ มะเขือยาวสีม่วงนะครับ ใส่กระถางนะครับ 16 นิ้วนะครับ ประมาณ 16 นิ้วท่านผู้ชมนะครับ ก็มีดินมีปูนขาว แล้วก็เรามีฟางนะครับ ฟางเกือบย่อยสลายนะครับ ใบไม้ก็ได้นะครับ เอาลงเลยนะครับ ก้นหลุมแบบนี้รับรองนะครับมะเขืองามแน่นอนนะครับ เอาลงเลยนะครับ ฟางแห้งนะครับ แห้งเกือบย่อยสลายแล้วนะครับ ปูนขาวเราใช้นะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ โรยบางๆนะครับ ตามด้วยเปลือกไข่นะครับ ช่วยนะครับ ช่วยให้รากแข็งแรงนะครับ ปูนขาวเราใส่เพื่อกันเชื้อราท่านผู้ชม ดินปลูกนะครับ เราเตรียมไว้แล้ว ดินปลูกอย่างดีนะครับ เปลือกไข่นะครับ เราใส่ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยดินปลูกนะครับท่านผู้ชม แค่นี้ท่านผู้ชมก็จะได้มะเขือนะครับ ได้รับประทานแบบปลอดสารพิษและก็งามด้วยนะครับ ใส่ให้เต็มพอประมาณนะครับ แล้วก็พันธุ์มะเขือยาวที่เราซื้อมาหรือกล้าไว้ก็ได้นะครับ ปลูกลงไปนะครับ ไม่ต้องกดแน่นนะครับ พอกบๆก็พอ เราจะคลุมด้วยฟางหรือไม่คลุมก็ได้นะครับ รดน้ำนะครับ ก็โรยนะครับ ปูนขาวลงนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยท่านผู้ชมครับ ก็รดด้วยน้ำไว้ในที่รำไรก่อนนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ เห็นไหมครับ เวลาผ่านไป 1 เดือนเขาก็เริ่มงามขึ้นมาแล้วนะครับ เราปลูกแล้วก็ใบแก่ๆแล้วก็ตัดออกนะครับ ตัดออกเพื่อจะให้โล่ง เขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขา อย่าให้มีกิ่งเยอะนะครับ นี่เราคือเราไม่ให้มีกิ่งเยอะนะครับ การใช้ปุ๋ยนะครับ เราใช้ปุ๋ยมูลไก่แกลบนะครับ ที่เราหมักเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เติมด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุก 7 วันนะครับ เราใช้พอสมควรนะครับ แบบนี้ง่ายท่านผู้ชมนะครับ ดูแลไม่ยากท่านผู้ชม ทำไม่ยากแต่ได้ผลผลิตนะครับ เวลาผ่านไปนะครับ 1 เดือนถึง 2 เดือนเขาก็จะออกลูกแบบนี้ให้เราได้เห็นและก็นำไปรับประทานได้แล้วนะครับ 2 เดือนกว่าๆ 1 เดือนก็1 เดือนถึง 2 เดือนก็เห็นลูกนะครับ ขออภัยนะครับ 2 เดือนครึ่งหรือ 3 เดือนก็ได้ผลผลิตต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมเรานำเสนอนะครับ ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็นำไปทำนะครับ ได้เห็นผลจริงนะครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมสามารถทำแล้วก็ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ข้างบ้านหน้าบ้านได้เลยนะครับ เป็นไม้ประดับไปในตัวเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมนำเสนอการปลูกมะเขือยาวสีม่วงต้องลาท่านผู้ชมนะครับ ผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ สวัสดีครับ